กระสอบทรายที่ตั้งเรียงรายติดกับรั้วทุกด้านของทำเนียบรัฐบาลเป็นปราการชั้นนอกสุดในแผนป้องกันน้ำท่วมทำเนียบรัฐบาลซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อ1สัปดาห์มาแล้วด้วยความสูงของแนวกั้นน้ำ1 เมตร 20 เซนติเมตรจากกระสอบทรายหลายหมื่นกระสอบพร้อมกับการค้ำยันอย่างแน่นหนาด้วยอิฐบล็อกฉาบปูนสูงเท่ากันอีกชั้นจึงทำให้ขณะนี้เหลือทางเข้าออกเพียง2ทางคือประตูใหญ่และประตู5จากทั้งหมด9ประตู นอกจากนี้กระสอบทรายยังตั้งอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งน้ำสามารถไหลซึมผ่านได้ทั้งทางเข้าลานจอดรถชั้นใต้ดินของอาคารสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติอาคารสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งโดยปกติใช้เป็นที่ประชุมครม.และอาคารควบคุมระบบไฟฟ้าพร้อมกับเครื่องสูบน้ำทั้งหมด15เครื่องแต่หากสถานการณ์เลวร้ายถึงกับต้องตัดไฟก็มีการเตรียมเครื่องปั่นไฟสำรองไว้2เครื่องพร้อมน้ำมันเครื่องใช้งานได้อีก1สัปดาห์ นายธนากรดอนเหนือรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นหัวหน้างานรับผิดชอบพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าภายในทำเนียบมีจุดอ่อนต่อการถูกน้ำท่วม6จุดโดยเฉพาะฝั่งประตู6 7 และ 8 เพราะว่าต่ำกว่าจุดอื่นรวมไปถึงท่อระบายน้ำที่เดินท่อไปทั่วทำเนียบและเชื่อมต่อกับคลองผดุงกรุงเกษมและคลองเปรมประชากรข้างนอก
จุดอ่อนไหวตรงนี้นะครับมีอยู่6จุด 6 จุดก็คือตรงจุดที่ท่อน้ำเป็นท่อระบายน้ำออกจากทำเนียบเนี่ย แต่เราได้ป้องกันแล้วโดยวิธีการเอาทรายนี้ไปอุดทั้งหมด นอกจากอุดทรายทั้งหมดแล้วเราก็วางเครื่องสูบน้ำไว้ตามจุดนั้น นะครับแต่ว่า จุดที่เราอุดนี้มันจะมี6จุดแต่ว่าจุดที่เราวางนี่จะมีทั้งหมด5จุด 5จุดนี้เป็นจุด ที่น้ำมัน ถ้ามันเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะสูบออกได้เลย นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตรงนี้นะคะที่ดิฉันยืนอยู่ก็คือท่อระบายน้ำค่ะซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งภายในทำเนียบรัฐบาลนะคะท่อแห่งนี้มีความสำคัญเพราะว่าเป็นการเดินน้ำในท่อที่จะจัดขึ้นทั่วที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดแล้วก็มีความเสี่ยงที่สุดแห่งหนึ่งค่ะดังนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่จึงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ2เครื่องที่บริเวณนี้ไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินนะคะจะต้องมีการสูบน้ำออกไปแล้วก็ฝั่งนั้นค่ะก็มีการสำรองถุงทรายรวมไปถึงอิฐบล็อกด้วยนะคะซึ่งหากว่าเกิดกรณีฉุกเฉินอย่างเช่นมีน้ำเอ่อล้นขึ้นมาหรือว่าน้ำภายนอกนั้นมีปริมาณมากเกินไปก็พร้อมที่จะมีการนำอิฐบล็อกแล้วก็ถุงทรายนั้นมาอุดที่ท่อแห่งนี้เพื่อป้องกันน้ำท่วมภายในทำเนียบรัฐบาลค่ะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีการเตรียมความพร้อมเสริมจุดอ่อนด้วยการสำรองกระสอบทรายไว้ 4,000 กระสอบ อิฐบล็อก 10,000 ก้อน และปูน 600 กระสอบ พร้อมกับรถโฟร์วีล 4 คันสำหรับการขนย้ายอุปกรณ์ไปในจุดที่มีปัญหา สำหรับกำลังคนที่ใช้ในการสร้างแนวกั้นน้ำในสถานที่แห่งนี้เป็นอาสาสมัครจากกศน. 12 จังหวัด ซึ่งได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการให้มาดูแลสถานที่สำคัญในโซนนี้ ประกอบด้วยทำเนียบรัฐบาล บ้านพิษณุโลกและบ้านมนังคศิลา ซึ่งเฉพาะในส่วนของทำเนียบรัฐบาลก็มีหลายร้อยคน แบ่งคนออกเป็น 5 ส่วน รับผิดชอบงานในแต่ละโซน โดยนอกจากการสร้างแนวกั้นน้ำแล้ว ก็ยังต้องคอยอยู่เวรยามเฝ้าระวังระดับน้ำทุกจุด ทั้งในคลองผดุงกรุงเกษมและคลองเปรมประชากร ซึ่งล่าสุดระดับน้ำยังทรงตัวต่ำกว่าขอบคลองเกือบ 2 เมตร ขณะที่อีก 20 คนจะคอยดูตามท่อระบายน้ำและคลองระบายน้ำภายในที่เชื่อมต่อกับคลองข้างนอก ซึ่งการเฝ้าระวังนั้นจะเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงาน